สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ กับรายการติ่ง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 รายการที่จะพาคุณไปติ่งในสไตล์ของอ้อมกัน วันนี้อ้อมไม่ได้ออกไปติ่งที่ไหน วันนี้อ้อมจะมา react นะคะ คลิปสัมภาษณ์เด็กๆวง The Seven ของเรา ก็สำหรับใครนะคะที่เปิดมาเจอช่องนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้จักวง The Seven นะ อ้อมจะขอแนะนำวง The Seven แบบคร่าวๆนะคะ ก็คือวงนี้น้องมาจากรายการ Survivor ชื่อ Seven Star ซึ่งก็จะมี member ชาวเกาหลี สาม คนนะคะ ก็คือพี่ Yongkwon ที่เป็น leader น้องอูชอน แล้วก็น้อง YunMin นะคะ สาม คนนะคะ มาเฟ้นหาสมาชิก member ชาวไทยอีก สี่ คน ซึ่งผู้ที่ชนะจากรายการนี้ สี่ คนก็คือพี่ปานะคะ แล้วก็พี่โอ๊บ น้องโยโย่ แล้วก็น้องพีนัทนะคะ สี่ คนก็มารวมกันเป็น The Seven ซึ่ง
น้องเองเนี่ยก็เพิ่งจะเดบิวต์ไปเมื่อวันที่
ซึ่งวันนี้เด็กๆมีคลิปสัมภาษณ์ สอง รายการด้วยกันก็คืออสัมภาษณ์กับ Mono ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ช่อง Today Play นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เด็กๆเราจะน่ารักสดใสยังไง ไปดูกันเลย จริงๆเทปเนี่ยออกตั้งแต่ตอนบ่ายสองแล้ว แต่ว่าเก็บมาไว้ดูที่บ้านเพื่อมา react ให้ทุกคนดูกัน ไปดูพร้อมๆกันเลย อุ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้น อยากดู ไปแล้วนะ let's go
เออใช่พักผ่อนก็ได้ค่ะ แรงมาก เฮ้ยไมเออร์สวัสดีครับพวกเรา The Seven ครับ
สวัสดีครับ ผมพีนัทครับ
อุ้ย
สวัสดีครับชื่ออูชลนะครับ
โอ้ยน่ารัก
สวัสดีครับอบครับ
สวัสดีครับผมชื่อ YunMin ครับ
โอ้ยแก
สวัสดีครับป่านะครับ สวัสดีครับโยโย่ครับ สวัสดีครับชื่อ Yongkwon ครับ
พี่ยงชา
แล้วก็เป็น leader ครับ
นี่
เก่งมากอุ้ย
Chemistry เอ้ยฉันจะคิดต้องการเป็นเป็นในก็ใส่ เมื่อสบตากัน
จริงๆเราต้องเท้าไปถึงตอนที่เราแข่งกันในรายการชื่อว่า
อืม
Seven Star ครับก็คือดวงดาวทั้งเจ็ดใช่ไหมครับคิดกันอยู่ว่าอะไรที่อยู่คู่กับดวงดาวมาตลอดอะไรเงี้ยก็พอเราเห็นชื่อสกายใช่ไหมครับเราก็เลือกเลยสำหรับชื่อนี้เพราะว่าสิ่งที่อยู่คู่กับดวงดาวเนี่ยก็คือท้องฟ้าใช่ครับเราก็เลยเลือกสกายมาให้แฟนๆทุกคนแล้วก็ขอบืคุณมากๆที่ทำให้รู้ว่าสกายเนี่ยอยู่คู่กับดวงดาวเสมอครับ
อ ม ไอ้
네, 저희가 이제 방센에 가서 뮤비 촬영을 했었는데요. 이제 방센에서 정말 바다도 너무 이쁘고 배경도 너무 이뻐서 정말 행복하게 촬영했던 것 같고 저희가 정말 더 운 날씨에 정말 스태프분들도 고생 많이 하시고 멤버들도 정말 멋지게 잘했다고 생각하고 있습니다.
ไม่ทำผมน่ารัก คุณมิน ตัดผมหรือเปล่าลูก
เอาจริง The Seven เราเนี่ยสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวสมบุกสมบันคืออะไรแวะ
ถ่ายในอุณหภูมิลบลบห้าเพลงสองถ่ายอุณหภูมิสี่สิบองศาเพลงหน้าอาจจะถ่ายในน้ำ
พี่นัทชอบฉากที่เราอยู่บนรถตู้มากที่สุดครับผม เพราะเป็นฉากที่พี่นัทรู้สึกว่าเราแสดงความสนิทสนมของกันและกันให้ทุกคนได้เห็นเยอะมาก
ชอบฉากนี้เหมือนกันน่ารัก
เพราะ ว่าเราแบบนั่งอัดกันแล้วก็ต้องร้องทั้งเพลงอยู่บนรถตู้อะไรนี้พวกเราก็สนุกไปกับมันได้อะไรนี้ทั้งที่อากาศก็ร้อนมากๆ
저는 제일 좋아하는 장면이 이제 마지막에 이제 다리 위에서 찍을 때 그 장면이 다 좋아요. 그게 이제 저희 아까도 말씀드렸지만 그 마지막에 그런 분위기와 느낌이 너무 이뻐 가 지고 저 희의 그런 모습이 더
เออตอนพระอาทิตย์ตกเออสวยสวยอันนี้สวยตอนภาพเซตอันนี้ก็สวย
이쁘 고 그렇게 분위 기 있게 더 잘 나오지 않았 나 싶고 그때 가 가장 또
เซตที่ Official ปล่อยมา สวยมากเลยอ่ะชอบเหมือนกัน
제일 시원했던 것 같아요. 그래서 그때가 가장 기억에 남고 네, 생각이 납니다.
อืม
ใช่มันจะเป็นเหมือนแบบนั่งร้านใช่แล้วก็เป็นซีนที่เขาจะถ่ายแบบมุมเสยอะครับผมแล้วก็เราต้องกระโดดออกมาด้วยความ happy ซึ่งถ้า stop ดูก็ไม่
อืม
happy เลย
<laughs>
หน้าแบบว่าแอะแอะแอะ
ขายขำอีกแล้วพี่ป้อ
ครับก็หลังจากที่ได้อ่าน feedback แล้วพวกเราก็มีความหลายความรู้สึกมากๆทั้งรู้สึก proud ในตัวเองที่เออเราตั้งใจทำผลงานออกมาแล้วทุกๆคนชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกๆคนแบบรู้สึกชอบใน mood ของเพลงรู้สึกชอบในทุกๆอย่างในเพลงที่มันออกมาเป็น เอ็ม วี ให้ทุกคนได้ดูครับก็มีอุปสรรคเยอะมากเหมือนกันในการถ่ายทำ เอ็ม วี นี้ก็คือมันจะมันจะมีท่านอนลงบนทรายใช่ไหมครับแล้วก็เราต้องไขว้ขาแล้วมันก็เตะทรายฟุ้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็ก็มีเข้าปากบ้างเข้าตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอร่อยครับอูมามิเลยทรายอร่อยไหมแซม
สงสารอีก
네.
ตามนั้นครับสำหรับพี่นัทอ่ะพี่นัทรู้สึกว่าพวกเราก็เข้ากันในทุกเรื่องแทบจะทั้งหมดแล้วได้หมดเลย
แบบสมมติ YunMin ใช่ไหมครับเป๊ปซี่โคลาฮานาทูเซเป๊ปซี่
อหย่างวะ
โอเคเข้ากันมากครับ
ให้ท่าเฉยๆกินโคลาเหมือนกัน
มันคืออะไรอ่ะ
ทุกภาษาครับไทยอังกฤษเกาหลีแล้วก็มือครับใช่
คำไหนยากสุดภาษาไทยที่ยากยากยากมาก
ยากมากๆง่วงง่วง
ง่วงใช่งองูแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากครับ
ง่วง
นี่เดี๋ยวนี้ฉันพูดเก่ง
อุ้ยเก่งจังอะแก
ดีขึ้นครับ
อีน่ารัก
เออใช่พักผ่อนก็ได้ครับ
อุ้ย
เกโกเรนกูน ยังไงนี้ครับแฟนๆตั้งชื่อไทยให้หน่อยครับขอเท่
มีชื่อชื่อไทยเหรอ เฮ้ย โอ้ยเท่ๆเหรอ
ๆโอ้
ชื่อไทย
ผมด้วยครับ อะไรอ่ะ น่ารักกุนพุยมุยผมเข้าใจแล้วครับ
อืม
ของเราครับ ก็เข้าไปรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลย แล้วก็ติดตามพวกเราได้ทุกโซเชียลทุกช่องทางเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือ TikTok นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาเต้น challenge พวกเราด้วยนะครับ
อยากให้สกายทุกคนอยู่กับเราไปแบบนี้นานๆนะครับ แล้วก็รอติดตามผลงานดีๆของเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พวกเราสัญญาว่าจะตั้งใจทำทุกผลงานออกมาให้ดีที่สุด เท่าที่พวกเราจะทำได้เลยครับ เจอกันจ้า
เย่จบไปแล้วกับรายการแรก เดี๋ยวเราไปดูรายการต่อไปกัน รายการต่อไปที่เราจะไปดูก็คือ Today Play ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูพร้อมกัน Let's go
แล้วครับแก่เพราะว่าเพราะว่าผมแก่
มีชุดน่ารักอ่ะชอบชุดนี้อ่ะ
ผมไม่ชอบลองค่ะ
อยู่บ้าน
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้
แน่นอนอยู่บ้าน
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหมือนกัน
เพราะว่าผมคนเท
เฮ้ย
อยากให้อยู่โอบกอดพวกเรา The Seven ไปนานๆนะครับ
ปากหวานพี่โอ๊ค
ระหว่างเรามันมีแค่มิสทรี
อุ้ยตายแค่ไฮไลท์ตื่นเต้น
สวัสดีเต้เต้เอ้ย
น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับพวกเรา The Seven ครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ ไปนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่ออูเชอร์ครับ
สวัสดีครับโยโย่นะครับ
น่ารักอ่ะ ครับ
สวัสดีครับอบครับ
ครับพี่โอ๊ค
สวัสดีครับผมชื่อมินครับ
กินไหมครับ
สวัสดีครับชื่อ Yongkwon ครับ
ยังคนครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีนัทครับผม
อียังพี น่ารักอะชุดนี้ชอบชุดนี้ชอบชุดนี้ อ๋อชุดนี้ที่ไปใส่รถตู้อะ อยู่ในรถตู้
อยู่บ้าน
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนเลยเหรอ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อจ้า
อยู่บ้าน
เชื่อจ้า
แน่นอนอยู่บ้าน
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหมือนกัน
ทำไมทำไมโกหกตอนนี้โกหกไม่ได้
ไม่ได้โกหก ฮะ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมชอบอยู่บ้าน
ก็ ใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะแล้ว ก็เลยอยากอยู่บ้าน ไม่หรอกบางทีบางทีช่วงเดินสายหรือว่าช่วงที่เอ่อมีเพลง comeback อะไรเงี้ยครับก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน วันหยุดก็อยากที่จะ relax สบายๆอยู่ที่บ้านครับผม
ชาบู อ่าสายเดียวกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ระหว่างเรามันมี chemistry
ยาชอบชาบูเพราะว่ามันอยู่ในห้องแอร์ครับมันไม่ร้อน
เออเห็นด้วย
ไม่แต่แต่ส่วนมากมันก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์แต่ว่ารู้สึกว่าชาบูมันดำเนินเรื่องในการกินง่ายกว่าแค่เอาลงน้ำซุป
มันต้องแบบกันละครั้งหนึ่งด้วยเหรอ
ใช่กันละครั้งหนึ่ง
โอเค
แต่ว่าปิ้งย่างกว่ามันมันมีทั้งปิ้งแล้วก็แบบต้มใช่ไหมมันมันยุ่งยากอ่ะอืมครับผม
ของโยโย่สั้นๆ รู้สึกว่าการการต้มมันมัน clean กว่า
อุ้ยใส่สุขภาพ
저 혼자요? 저 혼자요?
อ๋อ นี่มันคือปิ้งย่างเหรอ
อ๋อ
ทำไมอ่ะทำไมเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนทำไมเปลี่ยน 샤브 샤, 샤브도 좋아하는데 저는 이제 구워 먹는 게 더 삼겹살도 그렇고 갈비도 그렇고 여러 가지가 더 많아서
อยากกินเลยอ่ะ
저는ปิ้งย่าง
หิวเลยอ่ะพี่โย
이게 예를 들어서 만약에 캠핑이나 이런 데 놀러 갔을 때 딱 음식을 먹어야 된다라고 하면은ปิ้งย่าง을 선택할 것 같아요. 무조건. กินง่าย
อืม
ชาบูง่ายกว่า
กินดิบจบ
ประมาณนี้นะ
หนาว
แน่นอน
แน่นอน
เฮ้ย บางคนก็ชอบร้อนก็มีนะ
หนาวหนาวใช่ไหม
เออ
หนาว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 
ต้องหนาวแหละ ต้องหนาวแหละ
ว่าเป็นคนขี้ร้อนที่สุด
น้องวินต้องเลือกหนาวแล้วล่ะ
ทำไมครับทำไมครับ
แป๊บนึงนะคิด
แป๊บนึงนะคิด
อ่า
เห็นดู
เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าผมไม่ร้อน
ผมเป็นคนขี้ร้อนครับ
โอ้ยใช่
เออ
너가 좋아하는
ช้อนพูดไทยชัด
아, 여름은 옷을 입을 수 있는 게 한정적이기 때문에 추운 걸 좋아합니다.
Fashionista ไงครับ
เออแต่งตัวชอบแต่งตัว
ใช่
ใช่ปะล่ะ
응?
อืม
หมา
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 ไว้
เขามีตั้งคงไง
ไม่ตั้งคงคง
콩
ผมมีมาแต่ว่าผมชอบหมาครับ
อะ
มีหมาเลยชอบหมา
มีหมาเลยชอบหมา
하지만
ใช่
좋아 좋아
เพราะว่าผมเป็นหมา
เฮ้ยจริงๆก็ชอบทั้งสอง
จริงๆมาชอบทั้งหมาทั้งแมวครับ แต่ว่าที่บ้านเลี้ยงแมวก็เลยเลี้ยงแมว
อืมเอ็นดู
บ้าน
เท่กันน่ารักเหรอ
เท่ครับ
อ๋อไม่น่าล่ะชอบสายนี้นี่เอง
Both
Both ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
Just one just one just one
ระวัง น่ารักแล้วกันครับ
อ่ะต้องต้องอูชอนเพราะอูชอนเป็นคนที่ชอบความเท่มากๆใช่
เพราะว่าผม
เฮ้ยชันคอนเท่
เออได้เอาแค่นี้จริงเหรอ
คุณเล่น
왜냐하면 멋있는 거는 누구나 다 노력하면 할 수 있는 거라서 멋있는 멋있다라는 단어가 좋습니다.
ว้าอย่างเท่
น่ารักเหรอครับ รู้สึกว่าน่ารักมันมันดูแล้วไม่เบื่อ มันสามารถแบบดูได้เรื่อยๆเลย ถ้ามันน่ารัก
ใช่
อย่างเช่นดูโย
ก็เราก็น่ารักแหละ
ไม่ไม่ดูคาเมรา
ไหนทำหน้าน่ารัก
어, 쌍 좋아해.
สังคม
ไม่ไม่
ทำแล้ว
ทำแล้ว
ใช่
อยู่เฉยๆน่ารักไง
แหม
เอา
เฮ้ยชอบสองเพลงเลย ดีทั้งคู่
ระวังเรามันมีแค่นี้สิ
저는 저는 많이 버.
พูดไม่ได้ choose both ครับเพราะว่าดีทั้งสองเพลง
ไม่ได้ต้องเลือกหนึ่ง
อันนี้อันนี้ได้
เอา
ดีทั้งสองเพลงครับเลือกสองเพลงนะครับ
ใช่ใช่
ยากมากครับ
ยากมากครับยาก
เลือกยากจริง
저는 이제 둘 다 노래가 너무 좋은데 이제 아무래도 제가 춤추는 걸 좋아하다 보니까 이제 Get Loose가 뭔가 퍼포먼스적으로는 더 보여줄 수 있어서 Get Loose를 좋아하는 것 같습니다.
อืม
สำหรับโยโยคิดว่า Chemistry มันสำหรับตัวโยนะโยโยฟังได้หลายรอบกว่า Get Loose ใช่ เพราะว่า Get Loose ด้วยความที่มันตื้ดอะมันตื้ดมันแบบปลดปล่อยใช่ มันก็เลยแบบว่าอาจจะฟังได้เป็นรอบแต่ Chemistry สำหรับโยโยฟังได้ทั้งวันเลยครับ ก็เลยอยากให้แบบระหว่างเรามันมี Chemistry เออ
พี่โยก่อนนะครับ
저희가 이제 방샘에 가서 촬영을 했는데 정말 풍경도 예쁘고 다 좋았지만 그때 정말 더웠거든요. 그래서 더위를 먹었던 기억이 있습니다.
มี
อืม
ไม่ใช่สนุกสนุก
ไม่
ไม่สนุกไม่สนุก
아,
นี่แหละสนุก
หรอ 아, 손 콘대고 많이 싸는 거. <laughs> 아, 이게 재밌는 건 아닌데 저는 그때 허리가 진짜 너무 아 팠어가지고
อ๋อพี่ยงปวดหลัง
걷는 것도 살짝 힘들었어가지고
อืมอืมอืม
그때 좀 많이 힘들었던 기억이 있는데 뮤비를 보면 저희가 단체적으로 이렇게 공을 올리는 게 있는데 그때 제가 혼자서 이렇게 허리에 손을 이렇게 잡고 있거든요. 그게 뮤비에 나옵니다.
เออ
แก่แล้วครับแก่
ไม่แก่
ของป่าก็จริงๆเหมือนเหมือน Yongkwon เลยครับเพราะว่าป่าก็ไม่สบายเหมือนแบบตัวร้อนอะไรเงี้ยครับผม <laughs> แต่ก็ อยู่เรียกได้ว่าก็เต็มที่ครับผม
อืม
จริงๆทุกคนก็แทบจะเมาแดดกันแทบทุกคนเลย YunMin ก็
อืม
เกือบเป็นลมใช่ไหม
ใช่
อืม
อุ้ยสงสารอีก
เอานี้ได้ไหม เอานี้ได้ไหมตอนในในใน
อืม อ่ะ
เอ็ม วี อะครับจะมีฉากที่เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นผ้าใช่ไหมเป็นเป็นเป็นธงด้านหลังที่แบบ พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าสวยงามแต่ความเป็นจริงแล้วคือลมมันไม่ได้มาตลอดเวลามันก็จะปกหน้าเราบ้างอะไรบ้างถ่ายยากมากแต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วก็ได้ภาพที่สวยงามก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
เออ วิข้อความถึงสกาย
ถึงเจ้าสกายตัวน้อยของผมครับ
ตัวน้อย
ผมคิดถึงนะครับ จุ
สกายคิดถึงมากๆครับ จริงๆอยากเจอสกายครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
จักรจัน
แล้วนะครับ คิดถึงสกายมากๆครับ
มันเหมือนกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันเหมือนกัน
สำหรับสกายนะครับ ฝากรัก The Seven เยอะๆไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ว่ารักนานๆตลอดไปนะครับ
นี
เออ่
ครับสกายก็ อยากให้ อยู่โอบกอดพวกเรา The Seven ไปนานๆนะครับ
เอ้ย ได้ครับ
ผม ทุกวันจำสกายครับ
ทุกวัน
คิดถึงสกายครับ
อืม
ใช่ครับ
น่ารัก
ยัง
คิดถึงมากๆครับที่รัก 맞아? 맞아? 맞아요?
ใช่
ครับทุกคนก็พูดความรู้สึกในใจของพี่นัทไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งคิดถึงทั้งรักหรือว่าอยากเจออะไรอย่างนี้ก็ เหมือนที่พี่โอบอกฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราแบบนี้เป็นนานๆแล้วก็เป็นไปได้ก็ ไปชวนคนอื่นมาเอ็นดูพวกเราได้นะครับพวกเรา จะทำตัวน่ารักน่ารักใส่ชาวสกายทุกวันเลย ครับผม
ได้ครับ
ครับผมก็ฝาก The Seven Official ทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับ ก็ในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่เราอัปโหลดให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็ Chemistry ครับเพิ่งปล่อยไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเรา The Seven ด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมมาเล่น challenge ของพวกเราเยอะๆนะครับ ระหว่างเรามันมี chemistry
อุ้ยน่ารัก ทำไมฉันดูแล้วฉันหน้าแดง หน้าแดงว่า <laughs> รู้สึกเขิน ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการดูคลิปการสัมภาษณ์นะคะของทั้ง Mono ทเวนตี้ไนน์ แล้วก็ Today Play นะคะอ้อมมองว่าทั้งสองรายการนี้นะคะเด็กๆเนี่ยทำออกมาได้ดีนะคะก็มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราก็เป็นสกายคนหนึ่งเนาะอ้อมเองก็เป็นสกายคนหนึ่งอ้อมก็มองว่าเห็นพัฒนาการของเด็กๆนะคะในการที่ไปให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆนะคะในวันนี้เนี่ยเด็กๆก็แบบ ทำได้ดีมากการตอบคำถามความเป็นธรรมชาติการ เห็นความเคมีเข้ากันของเขาทั้งเจ็ดคนอ่ะมันดูน่ารักมันดูกลมกล่อมไปหมดเลยก็อยากจะฝากเด็กๆนะก็ให้พัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วเรา ชาวสกายเนี่ยก็จะอยู่คู่คุณตลอดไปนะคะ สู้ๆนะเด็กๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องติ่งติงติงไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งไว้แจ้งเตือนนะคะว่าวันนี้อ้อมจะพาคุณไปติงที่ไหนแล้วมาเจอกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนนะ ทีมงานบอกว่าให้ดูไปแล้วก็กินไปใช่ไหม เมื่อกี้เอาขนมมาไม่ได้กินเลยจ้า มัวจะดูน้องอินเกินกินตอนนี้ทันไหมอะทีมงาน ทันไหมอะ เอาไปตัดใส่อะนะกินให้แล้วอะ ไม่รู้แบบเพลินอะ ไม่รู้ว่ากินตอนไหนอืม ตัดใส่เอาแล้วกันนะ จบละ ไปแล้วนะ วาบ